วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีสนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
มากันที่อีกหนึ่งคู่กันบ้างดีกว่านะคะ ต้องบอกเลยว่าคู่นี้เองเราก็ต้องแสดงความยินดี เพราะเห็นภาพปล่อยออกมาแล้วว่าทั้งคู่นั้นจดทะเบียนสมรสกันเป็นที่เรียบร้อยนั่นก็คือตูมตามยุทธนาแล้วก็น้องอาหลีอัฐริญญาค่ะคุณผู้ชมอูมันเป็นภาพที่แบบหลายคนแบบเฮ้ยทำไมแต่เขาว่ากันอย่างนี้
ครับ ดูดิ ฮะ
เขาบอกว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆแบบจดทะเบียนสายฟ้าแลบเลย
เออ
ทำไมจดกันไวจัง
จริง ๆ ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยเขาจดทะเบียนมาก่อนแล้ว แต่ว่าเก็บโมเมนต์ดี
อืม
ๆ แบบนี้มาให้ฉลองในช่วงปลายปีในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนั่นเองนะครับเขาจดทะเบียนกันตั้งแต่วันที่
ค่ะ
เก้า เดือน เก้า คุณเก้า
อ่า
กันยา เพราะว่าทางทีมข่าวของเราเนี่ยได้มีการต่อสายตรงไปหาคนสนิทก็คือผู้จัดการส่วนตัวนะฮะของคุณตูมตามนั่นแหละ เพราะว่าตอนนี้คุณตูมตามเขามีทัวร์อยู่
อ่า
นะฮะเขาก็เลยบอกว่าจริงๆเนี่ยโมเมนต์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเขาขอแต่งงานกันตั้งแต่วันวาเลนไทน์ไปแล้ว
ใช่ภาพเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นคุกเข่านั่นแหละนั่นคือวันวาเลนไทน์นะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยที่เขาสวมแหวนขอแต่งงานกันนะคะคุณผู้ชมแล้วก็นั่นแหละคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นภาพที่คุณผู้ชมเห็นว่าถือทะเบียนสมรสเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นชุดเหมือนชุดแต่งงานก็มีการถ่ายพรีเวดดิ้งกันไปแล้วด้วยเดี๋ยว่จะค่อยๆปล่อยทยอยออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันในหลายๆชุดนะคะแต่ว่าอันเนี้ยเราเห็นแค่แบบชุดเดียวภาพเดียวเราก็รู้สึกว่าโอ้โหสวยหล่อมากเลยเนาะ
เออ ใช อืม ใช่ น่ารักมากเลยนะครับ ก็เป็นคู่ที่เราติดตามมาโดยตลอด แล้วก็รู้สึกว่าคู่นี้ลงตัว เพราะตูมตามก็เคยพูดไว้แล้วว่า เขาจะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับเขา แล้วเขาก็ทำตามคำพูด
ใช่ค่ะ
ไอดอลฮะ
นี่แหละเวลาคนเจอที่ใช่เออเวลาเจอคนที่ใช่
ฮะ ไม่ต้องรอนาน
อ่ะไม่ต้องรอนานถูกต้องแล้วของคุณอ่ะ
ใช่ อะคุณเจอยัง ผมก็เหมือนตูมตาม
<laughs> โยน โยนไปโยนมา
ผมก็เหมือนตูมตาม เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาก็ฉลองตอนบ้านใหม่เขาเสร็จไง
เออของคุณก็บ้านจะเสร็จแล้วนี่
เออ ยังอีกนานอยู่ <laughs>
อ๋อโอเคนะคะ